สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ค่ะ วันนี้แม่พลอยก็อยู่วัดดอนขนากนะคะ ตอนนี้แม่พลอยกำลังจะเดินทางค่ะ ข้ามสะพานนี้ไปที่พระนอนนะคะ ความสวยสดงดงามก็จะประมาณนี้แหละค่ะพี่น้อง แต่ก่อนน่ะแม่พลอยก็มาหลายครั้งหลายคราวอยู่ แต่ว่ามาเพิ่นก็ยังเก็บหั้นเก็บนี่ยังบ่เสร็จสิ้นเนาะ คือ เขาเรียกว่าอะไรอะ บูรณะบ่ เออ นั่นแหละ ทาสีใหม่ ทำอะไรใหม่ ยังไม่เสร็จไม่สิ้น แต่มาครั้งนี้เสร็จสิ้นแล้วนะคะ คือสวยกว่าเดิมค่ะ เพื่อนๆ ค่ะ สวยกว่าเดิม นี่แหละค่ะ สะพานที่จากที่ฟักทองนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ แล้วก็เดินข้ามไปหาพระนอนหรือถ้ำองค์ปู่มุจลิน นี่ก็เดินมา แดดร้อนมากเลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะ วันนี้น่ะ แดดร้อนจริงๆ นะคะ แม่พลอยกางคันร่มนะเนี่ย ตอนถ่ายคลิปเนี่ยไม่เห็นอะไรหรอก มันมีแต่แสงแดด แต่เวลามาดูคลิปอยู่ในร่มแล้วมันก็ออกมาสวยงามนะ มันฮ้อนหลาย แม่พลอยก็เลยกางคันร่ม เห็นบ่ <laughs> เห็นคันร่มสีเหลืองๆ กันบ่ นั่นแหละ ก็จะประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย ความสวยความงามของวัดนะคะ ถ้ามาด้านหน้า เข้าไปด้านหน้านะ ก็จะไม่เห็นว่ามีอะไรนะคะเพื่อนๆ นะคะ ความสวยความงามต้องอยู่ด้านหลังนะคะเพื่อนๆ หลังจากเรามาทำบุญทำทานทำอะไรกันแล้วอยู่ตรงข้างหน้านะคะ ถวายสังฆทานเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็เดินไปด้านหลัง ก็จะไปเห็นความสวยสดงดงามแบบนี้แหละจ้ะพี่น้อง นี่แหละค่ะ ผู้ใดว่างาม หรือว่าอยากไปเที่ยว เห็นไหมตรงข้ามที่แม่พลอยเดินมาแล้วนะ เห็นไหมฟักทองใหญ่ๆ นั่นน่ะ สะพานเนี้ยก็คือยาวพอสมควรนะคะ จากฟักทองมาถึงองค์พระนอนนะคะ นี่เห็นไหม นั่นแหละจ้ะ ฟักทองยักษ์ อันนี้ก็จะเป็นอุโมงค์เลยนะ ฟักทองเข้าไปนั่งเล่น นั่งพักผ่อนหย่อนใจอยู่ในฟักทองนี้ได้นะคะ นี่คือแม่พลอยถ่ายให้ดูบริเวณรอบสระนะคะ ก็จะประมาณนี้แหละค่ะพี่น้อง ไผอยากไปเที่ยวว่าอยู่หม่องใดก็ไปได้เด้อจ้า วัดดอนขนากอยู่นครปฐมนั่นเองค่ะเพื่อนๆ ค่ะ นี่จะประมาณนี้แหละ ความสวยความงามรอบบริเวณสระเนาะ ก็จะประมาณนี้เด้อ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีจ้า